สามพระยาต่อยวันไหนนะ
ครับ
วันที่10
วันที่ 10ครับ
ต่อยใครอะ
ต่อยยอดจอมยุทธครับ
ยอดจอมยุทธเป็นยังไงบ้างเจอยอดจอมยุทธ
ก็ไม่หนักใจเท่าไหร่เพราะเคยชนะมา
เคยชนะมากี่ครั้งนะ
ครั้งหนึ่งครับต่อยกัน
เคยชนะมาครั้งหลบแดดนิดนึง เคยชนะมาครั้งหนึ่ง
ครับ
วันนั้นชนะแบบไหนมาครับ
ประมาณขาดปลายยกสี่ครับชนะแข้ง
มาอะไรนะ
ชนะ ปลายยกสี่ครับโดนแข้งเขายุบครับ
อ๋อเขาโดนแข้งแล้วยุบ
ครับ
เที่ยวนี้ก็มาเจออีกรอบนึงให้เขาแก้มืออันนี้ภาค2เนาะ
ครับ ใช่ครับ
วันที่10ต่อยที่
ราชดำเนินครับ
ราชดำเนิน
ครับ
พิกัดเดิมไหม
ลดมาปอนด์หนึ่ง113ครับ
113ทำเยอะไหม113
ไม่ครับ4 โลกว่า
4 โลกว่า ตอนแรก114แล้วมาเจอ 113ช่วงหลังมีชนะใครบ้างนะ
ครับ ก็กลับมามีชนะเมืองชัยเพิ่งกลับมาไฟต์แรกชนะเมืองชัย ครับ
แล้วก็กับยอดจอมยุทธที่เจอกันนานแล้วใช่ไหม
ประมาณอู้นานนะปีน่าจะปีแล้วมั้งครับ
อ๋อปีกว่าเลยเหรอ
ครับน่าจะปี
เราหยุดไปกี่เดือนได้
3-4 เดือนนี่ครับ
3-4 เดือนแล้วก็กลับมาชนะแล้วไฟต์หนึ่ง
ครับ
ที่ขยับไว้นะครับเที่ยวนี้มั่นใจไหม วางเกมยังไงเที่ยวนี้ก็แข้งบน
ตามเกมบนเวทีครับเขาเดินหาเราแน่
แล้วก็ฝีมือแข้งต้านไว้เนาะขอบคุณครับ อยากลุ้นมวยกับผมนะครับฝากไว้ด้วย2ช่องทางนะครับก็สมัคร add ไลน์ไปเลยครับสมัครฟรีมีโบนัสนะครับ @tiger ตอง9อย่าลืมใส่ at ข้างหน้านะครับตามด้วยตัว T ตัว I ตัว G E R 999นะครับมีทั้งมวยมีทั้งฟุตบอลและกีฬาอื่นๆอีกมากมายนะครับครบจบในเว็บเดียวและก็อีกหนึ่งช่องทางผมฝากไว้ก็คือพักยกเอาไว้ออกตัว @aek86 นะครับ @aek86 นะครับพร้อมที่จะรับใช้ท่าน 24 ชั่วโมงก็ฝากไว้ด้วย 2 ช่องทางนะครับเล่นเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นผมการันตีเงินของท่านทุกบาททุกสตางค์ไม่มีตกหล่นนะครับย้ำนะครับ 2 ช่องทางผมฝากไว้นะครับ @tiger ตอง9สมัครฟรีมีโบนัสครับครบจบในเว็บเดียวรวมไปถึงพักยกกับเอกชุมพรนะครับ @aek86 ขอบคุณและสวัสดีครับ